มาถึงแล้ว เดี๋ยวกำลัง ดูแมพอยู่ว่าจะไปทางไหนก่อน ไปทางนู้นตรงไปก่อน โอ้คนเยอะอยู่นะเนี่ย ที่นี่เขาจะบีบแตรกันแบบเป็นเรื่องปกติแล้วไปที่ไหนก็ได้ยินเสียงแตรปิ๊บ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  โอ้เดี๋ยวจะไปหาบัมมี่ How can I say ฮะ
Banh mi.
บามี่ไอที่เป็นคล้ายๆแซนด์วิชอะ กินกัน อร่อยนะ เราเคยกินอยู่ที่ไทยอยู่ที่อ่ะ อ่า True Digital Park เออ อร่อย เดี๋ยวจะมาลองที่เวียดนาม ปิ๊บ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  กำลังเดินหาร้านบามี่ เรียกชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ที่ ฮอยอันแถวโอทาว เดี๋ยวให้ดู นะ ก็เป็นร้านอาหาร เต็มเลยนะ มีสปา มีอะไรเต็มเลย
Port.
อืม โอเคได้มาแล้วค่ะ นี่ไง ไปที่ไหนก็ได้ยินเสียงแต่ปิ๊บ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  อืม But in um, at um True Digital Park
Looks better.
look better. ที่ True Digital Park ดูน่าอร่อยกว่านะ อืม ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ อืม ขนมปังมัน รู้สึกว่ามัน มันแห้งเกินไป น่าจะมีความนุ่มกว่านี้นิดนึง ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่แต่จะถ่ายให้ดูรอบๆ มันน่าจะเป็น อ่า คล้ายๆ เขาจะเปิดช่วงตอนเย็นน่ะ คล้ายๆ night market เนี่ย นี่เป็นแม่น้ำอ่ะ โอ้ คนเดินเยอะมาก นี่มีเรือคายักด้วย <laughs> ดูฝั่งนู้นดิ คนเต็มเลยอ่ะ คนเยอะมากเลยอ่ะ นี่ขนาดกลางวันนะ นี่เป็นช่วงประมาณ บ่ายสามโมง อากาศเขาก็ร้อนๆแห้งๆ อากาศก็ประมาณยี่สิบหกองศา แต่มันรู้สึกแห้งๆยังไงไม่รู้อ่ะ ดูสิ เห็นไหม เดี๋ยวจะไปหาบะหมี่กินอีกก่อน ร้านเมื่อกี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ Where we going? โอเค เดี๋ยวเดินไปทางนู้นก่อน โอ้ตอนเย็นเนี่ยถ้าจะ สวยน่าดูเลยถ้าเขาเปิดไฟนะ นี่ก็มีเป็นร้านอาหาร เป็นสปาเต็มเลย บอกได้คำเดียวว่าคนเยอะมาก ร้านที่สอง เห็นไหม ดูซิจะเป็นยังไง How's it? ฮะ กับน้ำ How อืม ร้านที่หนึ่งให้หก เต็มสิบ ร้านนี้ให้ แปด eight for me แปดเต็มสิบ
They have different pork and pate. There's no egg.
หืม
Bun.
ร้านน่ารักดี
Adam, excuse me.
เดินพอหอมปากหอมคอแล้วก็เลยขึ้นมานั่งเล่นอยู่ มันเป็นร้านคล้ายๆ เป็นร้านเป็นบาร์ rooftop อยู่ข้างในนี่แหละ คนเยอะมากอ่ะ เดินไปไหนก็มีแต่คน <laughs> ไม่มี ที่ไหนไม่มีคน ทุกที่ แต่ไม่ค่อยมีใครเข้า shop นะ ส่วนมากจะไปยืนถ่ายรูปแบบ อยู่ข้างใน เดี๋ยวให้ดู เออ อยู่ข้างหน้า ไม่ใช่อยู่ข้างใน อยู่ข้างหน้า shop อย่างเงี้ย เห็นไหม ส่วนมากเขาจะไปถ่ายรูปอยู่ข้างหน้า เนี่ย มันก็จะเป็นถนนเดิน ซึ่งเราเข้ามานั่งอยู่ตรงร้าน เป็นคล้ายๆบาร์ชั้นบน เมื่อกี้ก็ขึ้นไปเล่น rooftop ไปดู rooftop มาแล้วคนเยอะ นี่ก็เวลาประมาณห้าโมงครึ่ง พระอาทิตย์กำลังตกดิน คนเป็นแสนน่ะ <laughs> ดูดิ คนเยอะมากอะ หาทางออกไม่เจอเลยตอนเนี้ย ยิ่งดึกมาคนยิ่งเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวจะพาไปดูตรง แม่น้ำเขามีพายเรือสวยๆ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาทางไปก่อน ไม่ come here first. โอเคออกมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะกลับห้องแล้วกว่าจะผ่าฝูงชนออกมาได้โอ้โหคนเยอะมากคือจะมาตอนไหนคนก็เยอะนะเราคิดว่านะ คือช่วงนี้มันเป็นเสาร์อาทิตย์อ่ะแต่เราคิดว่ามันน่าจะคนเยอะทุกวันนะ เออ โอ้แต่คนใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนในร้านอาหารอ่ะไม่ค่อยมีจะมีแค่เฉพาะคนที่เขาแบบมาเดินอ่ะ เออในร้านคาเฟ่ในร้านอาหารคนไม่ค่อยนั่งส่วนมากเขาจะเดินแล้วก็ถ่ายรูปกัน เออ จะมาตอนกลางวันหรือตอนเย็น คนก็เยอะอยู่ดี กว่าจะออกมาได้เดี๋ยวรอแก๊ปก่อน กลับห้องละ ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงครึ่งเองนะ หกโมงครึ่งอ่ะคนอย่างเยอะอ่ะ <laughs> หัวยุ่งหัวเหยิงหมด ไปค่ะ เนี่ยกลับแล้ว โอ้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  คือถ้าใครเป็นสายถ่ายรูปนะ และกล่าวว่าจะเดินถ่ายรูปอย่างเงี้ย แล้วไม่ติดคนอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้ <laughs> จะถ่ายที่ไหนคนก็เยอะ เพราะฉะนั้นก็ถ่ายถ่ายไปแล้วค่อยไปลบคนเอา คนเยอะมาก ตั้งแต่ถนน ทางเข้าไปค่ะกลับละ